Corsa on Tour วันนี้พาชมทีเด็ดและลับสำหรับชาว2ล้อที่จังหวัดลพบุรีที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ นอกจากที่นี่จะขายอะไหล่แต่งรถเอาใจวัยรุ่นทุกสายแล้ว ยังมีขายรถหลากหลายสไตล์ด้วย เรียกได้ว่าครบวงจรสุดๆ คลิปนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อมิกนะครับ เป็นเจ้าของร้านภัทรยนต์รุ่นที่ 2 ต่อจากคุณพ่อนะครับ ก็คุณพ่อเปิดร้านมา 40 ปีแล้ว คุณพ่อเริ่มต้นจากมาเปิดร้านอะไหล่เล็ก ๆ ในตัวเมืองลพบุรี แล้วก็รับซ่อมด้วย ก็ปัจจุบันขยายมาเป็นร้านขายอะไหล่ปลีกส่งในลพบุรีนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยามาฮ่าแล้วก็คาวาซากิด้วยครับ ก็จุดเด่นของร้านภัทรยนต์นะครับ ก็คือเรามีอะไหล่ทุกอย่าง อะไหล่เดิม อะไหล่แต่ง เครื่องแต่งกาย เช่นหมวกกันน็อกหรือว่าถุงมือ มีทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็เรามีสต็อกพร้อมสำหรับลูกค้า นอกจากนั้นเรายังมีราคาพิเศษสำหรับช่าง แล้วก็ร้านขายส่งของเราด้วย มีในส่วนของตัวรถจักรยานยนต์ ศูนย์บริการรับซ่อม service ต่างๆ ก็ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาในร้านเราก็จะสอบถามก่อนว่าลูกค้าต้องการสินค้าประเภทไหนขับรถรุ่นอะไร หรือมีงบประมาณเท่าไหร่ แล้วเราจะได้นำเสนอสินค้าได้ถูกต้องตามที่ลูกค้าต้องการจริงๆนะครับ แล้วก็เราก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นคอย support เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำกับร้านของเรา ก็พอเราได้รู้ว่าตัวยาง Corsa เนี่ยเป็นเรียกว่าแบรนด์ลูก หรือว่าควบคุมการผลิตโดยมิชลินเนี่ยเราก็มั่นใจในคุณภาพแล้วก็เรื่องที่ 2 ก็คือแข่งขันในตลาดได้ แล้วก็น่าสนใจมากทีนี้เราก็เลยตัดสินใจมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของยาง Corsa ครับร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายยางในอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับโดยที่ร้านตั้งอยู่บริเวณวงเวียนสระแก้วข้างประปาลพบุรีเลยครับก็เรื่องแรกเลยนะครับคือตัวลายยางเนี่ยสวยมากทั้ง 2 ลายเลย ถ้าตัวนี้จะเด่นในเรื่องของออก touring ออกกึ่งวิบากนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้ออกสปอร์ตโดยที่ตัวยางเนี่ยเรียกว่าใช้งานทนทานมากลูกค้าใช้งานไม่เคยมีเคลมเลย แล้วก็ลูกค้าเห็นลายครั้งแรกคือตัดสินใจซื้อเลย แล้วก็เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของราคา ราคาเนี่ยดีมากในส่วนของ Corsa Platinum Cross ก็จะมีตั้งแต่ขอบ 13 14 17 19 นะครับแล้วก็ในส่วนของ Platinum R93 นะครับจะมีเฉพาะขอบ 17 คลาส 150 ถึง 500 cc เลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจในส่วนของอะไหล่หรือว่าเปลี่ยนยางหรืออะไรหรือ service ต่างๆเนี่ยทางร้านภัทรเรามีครบทุกอย่างนะครับที่ทุกคลาสทุก cc ตั้งแต่100ถึง 1000 cc เลย ใครสนใจในส่วนของรถจักรยานยนต์เราก็มีจำหน่ายในส่วนของ Yamaha แล้วก็รถ Big Bike Kawasaki ด้วยครับ ก็สามารถติดต่อได้ทั้ง Facebook Line หรือว่าโทรศัพท์ก็ได้ครับ ทุกช่องทาง เวลาเปิดปิดเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ในส่วนวันอาทิตย์เปิดถึงบ่ายโมงครับ